เสี่ยสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เชิญนั่งก่อนครับ เชิญนั่งก่อนครับ
รอนานไหมคะ
อ๋อไม่นานครับไม่นาน เชิญนั่งก่อนครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
แนะนำตัวกันก่อนครับชื่ออะไรกันบ้าง
ค่ะชื่อเซลกีต้าค่ะ
เดี๋ยวกีตาร์
โตโยต้าที่ปรึกษาการขายของโตโยต้า
เซลเบลค่ะ
วันนี้เรามีโปรแกรมที่จะไปทดลองขับรถ
นี่เลย
test drive ยี่ห้ออะไรครับ
Fortuner Legender เครื่อง 2004 ค่ะ
ตอนนี้ราคาเริ่มต้นที่
1 ล้าน
1,564,000 บาท
1,564,000 บาท
ใช่ค่ะ
ตัวท็อปสุด
ไม่ค่ะตัวกลางค่ะ
ตัวกลางค่ะ
ไม่ตัวท็อปสุดราคา
เริ่มล้านแปด
อ๋อตัว
1.8 ล้านเศษๆถึง1.9 ล้านประมาณนั้นเนาะ
อ่าค่ะ ค่ะประมาณนั้นค่ะ
โอเคเรื่อง detail เดี๋ยวเราก็ไปคุยกัน
โอเค
แล้วก็วันนี้มีแผนที่จะไป test drive ที่ไหนบ้าง
เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่จุดหมายจุดเริ่มต้นนะคะอยู่ที่เซเว่นคูหาแล้วก็มา เจอสิ้นสุดอยู่ที่ร้านกาแฟครูไทยอะค่ะ
วันนี้ทานอะไรก่อนไหมหรือว่าจะไป test drive กันเลย
จะได้กันก่อนดีกว่าแล้วเพิ่งกลับมาทานก่อน
โอเคได้ครับไป
โอเค
สวัสดีครับ วันนี้ขอบคุณพี่แอลกับพี่ต้ามากเลยนะครับ ที่ เอารถมา test drive นะครับวันนี้ ตอนนี้เรากำลังเริ่มอยู่ที่เราจะเริ่มขับทดลองขับ ตั้งแต่เซเว่นคูหานะครับ เราจะไปจบที่ ร้านกาแฟครูไทยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาลอง option กันในตลอดเส้นทางนี้นะครับ
เอามาพี่ได้ไหม
ค่ะรุ่นนี้ที่ลูกค้าขับนะคะเป็นรุ่น Fortuner Legender เครื่อง 2004 ก็คันนี้ก็จะตกแต่งครบครันหล่อมาตั้งแต่เกิดเลยไม่ต้องแต่งอะไรเลย
โอเค
วันนี้นะครับผมใช้โหมด Eco นะครับ ซึ่ง เครื่องยนต์มีความ Active มากนะครับ
2004 ก็จริงแต่ว่าประหยัดน้ำมันมากคันนี้
ใช่ครับ เส้นทางข้างหน้านะครับ จะเป็นเส้นทางต่างระดับนะครับ ซึ่ง ความนุ่มนวลของรถภายในรถแล้วก็เสียงรบกวนน้อยมากนะครับ
ใช่ค่ะใช่
เรามาดูวิธี การแซง
มีเดียวอย่า paddle shift ด้วย
สามารถใช้ปุ่ม power
ก็ทำเลยเนาะโอเค
อันนี้แบบ แตะปุ๊บไปเลย
ไม่บอกว่าความเร็วได้ที่เต็งนะ
แซงได้สะใจมากเลยครับ อันนี้เราใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ130 130นี่ ตัวรถไม่มีอาการสั่นนะ
เครื่อง เครื่องนิ่งมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะใช้โหมด Paddle Shift ตอนอีกประมาณสัก 2 กิโลนะครับ นี่ก็ใช้โหมด Power ก่อน อันนี้เซลล์ สามารถที่จะนำรถ ไปในสถานที่ที่ลูกค้านัดหมายได้เลยใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
อย่างนั้นนัดหมายกันล่วงหน้านะคะว่า
ค่ะ
พอจะมีบอกขั้นตอนไหมครับบอกขั้นตอนลูกค้าโทร
สะดวกเวลาไหน ก็ โทรนัดล่วงหน้าว่าอยากขับรถรุ่นไหนของ Toyota นัดเวลาสถานที่เซลล์ก็สามารถนำรถ รุ่นที่ท่านสนใจอะค่ะมาให้ test drive กันได้
สำหรับสาขานาทวีเนี่ย มีขอบเขตรัศมีในการที่จะนำรถไป test drive ไหมครับ
ไม่จำกัดเลยค่ะ
ก็ ขอแค่มีใบขับขี่ ก็คือทาง Toyota ทางเซลล์ก็ขอแค่ใบขับขี่แล้วก็ test drive กัน ว่า
สถานที่ตรงไหนคือ
ใช่ค่ะ
แล้วแต่ลูกค้านัดหมายมาได้เลยอะค่ะ
เดี๋ยวเราจะเริ่มใช้โหมด Paddle Shift นะครับ โดย ทำงานร่วมกับโหมด Power เรายังไม่ใช้ Eco นะครับ เราใช้ Eco มาตลอดเส้นทางแล้ว เราอยาก ที่จะ ตื่นเต้น
ดูสมรรถภาพช่วงล่าง ระบบสั่นสะเทือนน้อยมาก
ระบบช่วงล่างดีมากครับ อันนี้ต่างระดับที่สะพานอยู่ที่สะพานนะครับ มันจะมีความหนึบ
โอ้ยไม่รู้สึก
ไม่รู้สึกเลย อันนี้เราจะเข้าสู่โหมด Paddle Shift นะครับ โหมด S ใช่ไหมพี่ต้า
ใช่ค่ะ
เครื่องก็จะ รอบของเครื่องก็จะ สูงขึ้นนะครับ
แล้วก็สามารถ
พร้อมที่จะแซง
เพิ่มลบได้ที่พวงมาลัยอะค่ะที่ข้างพวงมาลัย บวกลบ
มันให้ความรู้สึกเหมือนเราเล่นเกมอะครับ
<laughs> แต่ก็เล่นเกมตลอดไม่เธอ
เราจะเริ่มแซงข้างหน้า วันนี้เราค่อนข้างมีอุปสรรคนะครับ รถบนถนนมีปริมาณพอสมควร ทำให้การทดสอบบางอย่าง มันไม่เป็นไปตามแผน นะครับ เมื่อกี้ผมจะทดสอบการแซงนะครับ การเร่งเครื่องแล้วก็แซง เดี๋ยวก่อนจบคลิปนะครับ ฝากเซลล์ไว้นิดนึงนะครับ ให้เซลล์แนะนำตัวแล้วก็ข้อมูลการติดต่อครับ
เซลล์น้องแอ๋วนะคะ ถ้าต้องการซื้อรถโตโยต้า ไม่ว่ารุ่นไหนนะคะ ติดต่อมาได้นะคะ เซลล์น้องแอ๋วนะคะ อยู่สาขานาทวีค่ะ
โอเคต่อไปเซลล์กีตาร์
ก็เป็นเซลล์อีกคนหนึ่งนะคะ ชื่อกีตาร์นะคะ อยู่สาขานาทวีนะคะ ยินดีเป็นที่ปรึกษาฝ่ายขายให้กับลูกค้าทุกท่านที่สนใจรถทุกรุ่น ทุกรุ่นของ Toyota สามารถโทรเข้ามาสอบถามที่เบอร์ 0954141738 หรือไม่ก็ทาง Facebook หรือว่าทางไลน์ก็ได้ค่ะ ยินดีให้บริการทุกท่านนะคะ หรือว่าอยากจะ test drive รถ รุ่นไหนสามารถนัดหมายกันล่วงหน้าได้เลยค่ะ แค่บอกกันล่วงหน้านิดนึงก็จะ หารถที่ลูกค้าสนใจมาให้ test ได้
โอเคครับ
แต่วันนี้อาจจะไม่เห็นหน้าตาเนาะ
เดี๋ยวตอนนี้ผมเริ่มจะได้ใช้โหมด Paddle Shift นะครับในการแซงโอ้โห เหยียบนิดเดียวเนี่ย
อ่า
ลูกค้าครับไวมาก
ค่ะไปเลยค่ะ
นี่แล้วกดบวก
ไปไหนอ่ะไปร้านกาแฟ
ไปเลย <laughs> ไปอยู่ที่
รอบเครื่องมาเต็มกำลังเลยนะครับผม ตอนนี้เรากำลังถึงที่หมายนะครับเรา จุดจบไว้ที่ร้านกาแฟครูไทยนะครับขอโฆษณานิดนึงอร่อยมากที่นี่
ร้านเลยนะ
แล้วก็เจ้าของร้านก็ใจดีด้วย
ร้านเลยนะเอาย้ำอีกรอบ
ค่ะ
ร้าน กาแฟครูไทยครับชื่อทางร้านก็
คอฟฟี่ครูไทยไหมเอาค่ะค่ะ
ชื่อทางร้านก็ข้าวแฟ่บ้าย้อย
คาเฟ่บ้าย้อย
ค่ะ โอ
นะครับผ้ม
เอาถ่ายมา
ให้ดู